สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆ มานำเสนอให้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นตัว VIOS 1.5E ปี 2017 นะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ ใครที่เป็นสาวก VIOS ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ออกรถช่วงนี้เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีปีหน้านะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งาน ขับเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าขับกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรณัฐ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้นะคะราคาไม่แรงด้วยนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะเพียง 6,500 บาทเท่านั้น ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ สนใจห้ามพลาดเลยลูกค้าขาได้เป็นรถโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 6กไก่ผพึ่ง 9210 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สามารถเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะ ไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางขอบ 15 นิ้วนะคะ คันนี้ยางขอบ 15 สภาพนะคะ ยังโอเคอยู่เลยใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลด้านในเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัด การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าออกวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ เอารถไปใช้งานกันก่อนเนาะแล้วค่อยเริ่มผ่อนค่างวดนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ ตามใบสคบเลย ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลย กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เดี๋ยวณัฐพาชมภายในของรถคันนี้กันนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับพลาสติกขึ้นรูปสี pink gold นะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะ ระบบการลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ส่วนพวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะคะ ปรับสูงต่ำได้นะ สภาพพวงมาลัยนะคะ ไม่มีร่องรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กัน คันนี้นะคะไมล์นะอยู่ที่ 169,979 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ คันนี้เขาเป็นรถปลดระวางนะคะ ลูกค้าซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาเปลี่ยนศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ส่วนเครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะ ภายในนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ไม่ช้ำนะ สวยมากเลยนะคะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้าฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ อักขระยันต์เนี่ยไม่มีลงเลยนะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยลายด้ายสีส้มตรงกลางนะคะ ลายเบาะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัว VIOS เขาเลยนะคะ เบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะ ตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดด้วยนะคะ สภาพเต่งๆตึงๆกันเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเช่นกัน สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้ก็บอดี้กว้างๆนั่งกันสบายๆ มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้หนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆลูกค้าดึงขอบยางทั้ง 4 บานประตูดูได้เลยนะคะ ในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต้มสี ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะโครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจสอบเจอนะว่ารถเราเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะกล้าการันตีให้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจนะคะมองหารถไว้ใช้งานอยู่ ห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาเนาะออกวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะลูกค้า และเรายังมีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง 274 รายการเลยนะคะ โดยบริษัทตรวจรถชั้นนำนะลูกค้าการันตีให้เลยนะคะ ลูกค้าได้รถไปสภาพสวยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 6กไก่ผพึ่ง 9210 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยนะ เป็น VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ 359,000 บาทเท่านั้นนะ ส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้าบอดี้กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ พวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านท้าย ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ หัวน็อตทั้งสองฝั่งนะคะ ขอบยางลูกค้าจิกดูเลยนะคะ รอยเล็บเนี่ยเห็นชัดเจนนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ตะเข็บรอยเย็บอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆจากโรงงาน คานด้านหลังนะคะ ลูกค้าส่องดูคานด้านหลังข้างในนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนเลย รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าล้ออะไหล่เครื่องมือครบเลย ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ซีลด้านหลังนะคะ สีขาวไข่ไก่ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าหรือว่าด้านข้างนะคะ เปิดดูนะซีลเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ อยากแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน 14,000 15,000 สามารถออกคนเดียวได้แบบสบายๆเลยนะ สนใจลองโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้า ตัวแผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะรถปี 2017 ตรงปีนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งก็ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้ ดูสำเนารถนะคะ ทะเบียน 9210 นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางนะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมการันตีให้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของภาษีหน้ารถคันนี้นะคะ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ ภาษีหมดอีกทีกันยาปี 67 นู่นเลยนะคะใครได้ไปก็ว่าคุ้มนะลูกค้าเดี๋ยวณัฐมีของแถมสุดพิเศษแถมให้ด้วยนะคะ สนใจห้ามพลาดนะติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 เติมได้เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ เม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะคะ กลมๆเลยหัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ สวยเลยนะคะ ลูกค้ามาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ เม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวคานด้านหน้านะคะ หรือว่าคานหน้าหม้อน้ำเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะ พวกสติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบเลยนะคะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้นะคะฉงนกันความร้อนตรงฝากระโปรงก็ยังมีอยู่นะคะคันนี้การันตีโครงสร้างให้นะลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นกันที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้เป็น VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ รถปลดระวางประวัติศูนย์ 100%นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะ การันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ 1.5E ปี 2017 นะคะ ราคาเพียง 370,000ขออภัย ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.99%เท่านั้นนะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้น เงินเดือน 14,000 15,000 สามารถออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะลูกค้าออกรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนค่างวดอีกทีปีหน้านะ ใครอยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่ขับกลับบ้านต่างจังหวัด หรือว่าหารถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ ห้ามพลาดโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ ขับฟรี 90 วันนะ ไปเริ่มผ่อนค่างวดอีกทีปีหน้านะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ